พี่อู ข้างนอกวิวสวยมากแบบตื่นมาเซอร์ไพรส์มากผีเสื้อบินเยอะมากดูดิ feel good มาก ไม่อยากกลับบ้านแล้วดิ
Walking down the lonely road, memories in a heavy load, empty streets and silent skies, whispering your last goodbyes. Autumn leaves begin to fall, echoes of your
Her alarm goes off and she gets up to watch
การเดินทางในทริปนี้นะครับ เราใช้ถนนพระราม 2 มุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ไปตามป้ายอำเภอแก่งกระจานครับ ช่วงเวลาที่เรามานะครับ เป็นหลังสงกรานต์บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างที่เห็นเลยครับ
Light a show when she moves the chair to look out at her
มาค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลยหวัดดีแทนพี่อู๋ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่อู๋ขับรถอยู่ค่ะสำหรับ EP นี้เราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งห่างหายจากการแคมปิ้งนานมากเนาะ
กี่เดือนกี่เดือนรู้ไหม
กี่เดือน
ก็นับตั้งแต่พยพฤศจิกายน
จนตอนนี้
จนตอนนี้
เมษา
เพิ่งจะได้กลับมา
ธันวามกรากุมภามีนา5 เดือน <laughs> แต่ต้องบอกว่าเราอ่ะก็ยังเป็นสายแคมป์อยู่นะ ยังชอบการแคมป์อยู่ทุกคนแต่ว่าเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงปลายปีเนาะซึ่งปลายปีมันก็จะเป็นมีความแบบหนาว เราก็เลยจะไปเที่ยวแบบที่ที่แบบหนาวหนาวๆอะไรอย่างนี้เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนส่วนตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เมษาแล้วซึ่งเมษาก็จะร้อนพอร้อนปุ๊บเราก็จะมาแคมป์งงไหม
บางทีเราก็คุยกันหวานนะว่า
ใช่
แปลกป่าวะพอเวลาหน้าร้อนเราดันแคมป์
ใช่ เราดันแคมป์หน้าร้อนคือเราชอบแคมป์หน้าร้อน
แต่ พอหน้าหนาวเราไม่แคมป์เอ้า
ใช่
เหมือนสวนทางไม่ใช่พอหน้าหนาวอย่างที่น้องหวานพูดเมื่อกี้แหละคือพอหน้าหนาวก็กลายเป็นว่าเราอยากเก็บบรรยากาศที่มันเป็นพวก
ครับ ใช
high season
่
ใช่แล้วครับ ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีเวลาจะมาแคมป์อีกครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงฤดูร้อนแบบนี้แหละฮะ แล้วลานที่เราเลือกมาแคมป์ในวันนี้นะครับก็คือ DIN นะครับ Deep Into Nature หรือหลายๆ คนเรียกว่าดินนะฮะอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยใช้เวลานะพวกเราเดินทางไม่เกิน 2 ชั่วโมงครับ
จะเป็นลานริมน้ำหมดเลย แล้วก็ดูจากสายตาคือ ลานจัดสวยมาก
Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten.
น่ารักมากเลยทุกคนถึงแล้ว จะบอกว่าร้านที่นี่เขาจัดการดีมาก คือเอาเท่าที่เห็นจากการลงรถมาแล้วเห็นเลยนะ คือร้านสะอาดมาก ร้านสะอาดมากแล้วก็แบบสีเขียวแบบ ฉ่ำตามาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แคมปิ้งนานหรือเปล่านะเพราะแบบลงมาแล้วเจอสีเขียวแล้วแบบรู้สึกดีอ่ะ
พนักงานต้อนรับ อ้วนมาก ดูหน้าหน่อยสิหน้าสวยเนี่ยผู้หญิงนะหน้าสวยนะเนี่ย อวบเชียว เดี๋ยวเรา หาลานกันตรงนี้ดีกว่า <laughs> เอ้ยน่ารัก <laughs> เห็นไหมตัวเมียบอกแล้วหน้าสวย ตรงนี้เขามีคนกลางหรือเปล่านะแต่ตรงนี้ร่มดีอ่ะเดี๋ยว ให้ดูนิดนึงนะ ทุกคน อันที่มาน้ำใสมากนะ น้ำใสเป็นสีเขียวเลย ดู ตรงนี้น่าเล่นนะตรงนี้น่าเล่นน่าจอดจังเลยอะ ได้โลแล้ว เดี๋ยวจะมากางตรงนู้นตรงน้องหมา ร่มดีนะฮะ ลานที่นี่เหมือนกับ ต้องจองนะเพราะว่ามันมีป้ายเป็นล็อกล็อกล็อกอยู่ แต่ว่า วันที่เรามา เรา walk in มา แล้วก็ ที่หน้าประตูทางเข้าแคมป์เนี่ย เขาบอกว่าให้มากางเลยกางอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาค่อยมาเก็บเงินทีหลัง ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่จะมาอันนี้ข้อแนะนำนะมาในช่วงวันหยุด หรือช่วงหยุดยาวอะไรแบบสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย ทักมาจองล็อกก่อนก็ดี แต่ว่าวันที่เรามามันเป็นช่วงที่ สงกรานต์มันผ่านไปแล้วก็คือวันที่16ก็ อาจจะไม่มี นักท่องเที่ยวเยอะนะก็เลยสามารถ walk in แล้วก็เลือกได้ตามใจเลยโอเคตอนนี้เมื่อกี้ชี้แล้วนะจุดที่เราจะไปกางเต็นท์กันอ่ะเดี๋ยวเราไปลงเต็นท์กันดีกว่า กลับมาที่รถแล้วโอเค หน้าร้อน
Years gone
เอาพัดลมที่บ้านมาเลย
just keeps on turning.
เพราะว่าปกติจะใช้พัดลมตัวเดียวนะหวานนะ
อื
Memories flicker like
ม
มันคิดว่าน่าจะไม่พอ
flame. In the quiet moments, my heart's still yearning for your laughter, Dad. I'm calling out your name. Every sunset paints a picture of our time. In the shadows, I still feel you close to me. Through the tears and through the trials, I find your love's a guiding light. It's my remedy.
ชื่ออะไรไหนตอบสิ
Oh, I miss you more with every passing day. Wish you were here to help me find my way. Though the years have flown, your spirit never fades. In my heart, you're always, always my escape. Walking down the road where we used to talk. Words unspoken, but I feel you by my side.
Chasing after dreams, still I hear your knock. In my silent moments, you're my trusted guide.
ระหว่างนี้ ระหว่างกลางเลย
ครับ
ฝนตกใกล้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 จะตก
ใช่ กำลังจะตก
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเริ่มมีเม็ดลง
เม็ดลงใช่ใช่ใช่ฟ้าเริ่มร้อง
ใช่ฉะนั้น
เริ่มครึ้ม
ตอนนี้เราก็เลยยัง เซตเต็นท์ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่า ตั้งใจอยู่แล้วนะจริงๆวันนี้อ่านเกมมาเลยว่า ระหว่างที่เรามากางเต็นท์ในวันนี้เนี่ย คิดว่าจะเจอฝนแน่เลยก็ตั้งใจว่าถ้าเจอฝนเต็นท์ตัวไหนเหมาะกับเรา แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เหมาะกับเรา ต้องบอกว่าเต็นท์ตัวไหนที่เรามีแล้วเหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้ก็คือเป็นตัวนี้ฮะ เราเลือกถูก เพราะว่าตั้งใจว่าถ้าเกิดเจอฝนเนี่ย เราก็ กางไม่ต้องเสร็จก็ได้ กางไป 50% เราก็สามารถนั่งอยู่ใต้เต็นท์ได้ นั่งเล่นนั่งกินข้าวไปก่อน แล้วถ้าเกิดจะนอนกลางคืนค่อยมาแขวน inner ก็ได้ ถูกปะ ตอนแรกจะเอาไอ้ตัว Nature High ตัว 6.3 ป่ะ ตัวปั๊มลมอะมา แต่คิดว่า ไอ้ตัวนั้นน่ะ มันไม่น่าจะเหมาะกับฝนนะ แล้วก็ถ้าเอาตัวนั้นมาเราก็ต้องกาง tarp คุมเขาอีก ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลากับการกางเต็นท์ ในทริปนี้เยอะใช่ไหมมันกินเวลาพลังงานเราด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ย อ่านเกมเลยว่า ฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้เนี่ย เอาตัวนี้มาน่าจะเหมาะเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีเต็นท์แบบทูรูมอย่างเงี้ย ช่วงหน้าฝนเหมาะนะ เพราะว่าเป็นได้ทั้งห้องนอนแล้วก็สามารถมีห้อง นั่งเล่นที่แบบกันฝนได้ทำอาหารได้ เยี่ยม ระหว่างนี้เราคุยน้องหวานก็ชอบ ยกอยู่คนเดียว
จะหมดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวไปช่วยน้องหวานยกของกันเดี๋ยวพัดลม ที่บอกนะอย่าขำกันนะ พัดลมที่เรามีอ่ะ ไอโบนิต้าแอร์ตัวเนี้ยแบตเสียแล้ว แบตบินแล้วบินขึ้นสวรรค์ไปแล้วทุกคนเนี่ย เลย เอามาแต่ว่าต้องเสียบปลั๊ก คิดว่าถ้าเสียบปลั๊กมันคงแบบ ขยับไปขยับมาคงไม่เหมาะก็เลยเอาพัดลมบ้านมาอีกตัวเลย จบไปน้องหวานบอกว่าอะไรปะมันไม่ใช่พัดลมมันธรรมดามันคืออะไรนะ
พัดลม
คือแบบพัดลมตะโกนนะพัดลมแคมป์ บอกจะช่วยน้องหวานยกก็ พูดอยู่นั่นแหละ โอเคโอเคไปไปไป
Chasing after dreams, still I hear your knock. In my silent moments, you're my trusted guide.
Every star that shines reminds me of your smile. Every breeze that whispers feels like you're nearby. In my dreams, I feel you for a little while. Holding on to hope, I'll never say goodbye. Oh, I miss you more with every passing day. Wish you
ทริปนี้คือการมากางเต็นท์ครั้งแรกในรอบ 5 เดือนของพวกเรานะฮะทำให้มีข้อผิดพลาดหลายอย่างเลยอย่างตอนนี้ฮะผมไม่ได้มีการเช็คเชือกก่อนออกจากบ้านนะครับทำให้พอเวลาต้องการที่จะใช้จริงๆเนี่ยแกะออกมาเชือกพันกันเละเทะหมดเลยครับ และนี่ก็คือข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ การออกทริปแต่ละทีเข้าใจครับว่าเหนื่อยผมเช่นกันครับเหนื่อยบางทีก็ยัดยัดยัด แต่อยากจะแนะนำว่าก่อนออกจากบ้านเช็คอุปกรณ์เช็คทุกอย่างเช็คให้ดีให้พร้อมใช้ครับ
In the love you've given, every lesson you teach. Oh, I miss you more with every passing day. Wish you were here to help me find my way. Though the years have flown, your spirit never fades. In my heart, you're always, always my escape. So here I stand with love that never waits.
จริงๆที่ร้านนี้
ค่ะ
สามารถสั่งอาหารเข้ามาทานได้ เป็นพวกร้านอาหารตามสั่งหมูกระทะ
อ่า
เวลาที่เราเช็คอินกับทางเพจอ่ะ
อืม
เขาจะส่งเบอร์มาให้เลย แต่เมื่อกี้ ลองโทรแล้วสงสัยวันนี้เขายังหยุดอยู่ เพราะว่าโทรไปเนี่ย
มันยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไงที่รัก
ใช่โทรไปเขาปิดเครื่องเลย
เขาอาจจะไปเที่ยว เขาเล่นน้ำอยู่หรือว่า เลยไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปปิดเครื่องเลย
โอ้โหนักวิเคราะห์
อืม
เอาอย่างนั้นแล้วกันอาจจะไปเที่ยวอยู่อะไรอย่างนี้เนาะอาจจะอยู่ในช่วงเทศกาลแต่ว่า วันนี้เดี๋ยวเราก็เลย จะออกไปหาอะไรกินข้างนอก
ก็ขับไปเจอร้านไหนก็กินร้านนั้นเหมือนเจอนะ
เมื่อกี้ขับมา เมื่อกี้ขับมาใกล้ๆเนาะ
ใช่ใช่
มีร้านอยู่มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ ดูสภาพแต่ก็ไปอย่างนี้แหละเขารู้ชาวแคมป์ เพราะว่า กะว่าจะไปสั่งอาหารเย็นกลับมาด้วยเลยเป็นกับข้าว
หลังฝนตกนะฮะ พี่อู๋ก็หิว เพราะว่าเราออกจากบ้านกันตอนประมาณ9 โมงเช้าแล้วพี่อู๋ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่หนูอะไม่หิวเพราะว่าหนูอะกินข้าวเหนียวเนื้อ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่พี่อู๋ไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ก็เลยจะออกไปหาของกินกันหลังฝนตกเราผ่านครัวเจ๊ปุ๊แต่ว่าวันนี้ครัวเจ๊ปุ๊ปิดเหมือนกันแต่จะบอกว่าใจดีมาก เมื่อกี้แกล้งแซวว่าแบบว่าเปิดหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอามาสิเดี๋ยวทำให้แต่ต้องหุงข้าวก่อน <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่ <laughs> ขอไปกินและหิวแล้วอะไรอย่างงี้
เกรงใจด้วย
ใช่แม่เขาทำให้นั้นอ่ะก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาตรงลาน DIN เหมือนเราใช่ไหมคะ ก่อนถึงลานใกล้ๆลานเลยเนอะก็จะมีครัวเจ๊ปุ๊
ก่อนทางเข้า
ใช่เผื่อสมมติว่าใครไม่ได้เตรียมอาหารเหมือนเราไม่ใช่สายทำกับข้าวแล้วแบบชอบสั่งซื้ออะไรเงี้ยก็ ที่ครัวเจ๊ปุ๊ได้ เพราะว่าปกติเขาก็น่าจะเปิดแหละ
ใช่
ใช่ แต่วันนี้มันไม่ปกติอุ๊ย ฟ้าน่ากลัวมาก
ฟ้าแรง
ใช่
ส้มตำอะไรเนี่ยก็ต้องร้านนี้ละมั้งเปิดไฟเนี่ย
ได้ส้มตำโอเคไปเลยอาหารตามสั่งโอเค
อ่านตามสั่งโอเค เขาไปบอกแบบ ลูกค้ามา
มีของที่ระลึกด้วยคุณเตี่ยคาเฟ่ก็คือใจดีอีกก็คือเข้ามาถึงแจกนี่ก่อนเลยของที่ระลึกเหรียญบาทโบราณใช่ไหมแล้วก็จะแจกมะม่วงแล้วก็แจกกล้วย
แจกบอกว่าถ้ามะม่วงอยากได้เท่าไหร่ก็ไปสอยเอาในไร่เลยใจดีสุดๆแต่ตอนนี้เขา
<laughs> ทำไมคนแถวนี้ใจดี
คุณลุงบอกว่าถ้าไม่กลัวเปียก ก็เข้าไปลุยสอยมะม่วงได้
อืมคือให้ไปสั่งมะม่วงเองได้เลย
แต่จริงๆอ่ะไม่ได้กลัวเปียกเพราะเปียกไปแล้วแต่ว่าไม่ไหวแล้วหิวจริงๆเหนื่อยกางเต็นท์
อืม เหนื่อยและหิว
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรารออาหารก่อนนะหวานนะ
อืม
ร้านน่ารักอย่าลืมมาแวะนะ
ใจดี
หลังจากได้อาหารมื้อค่ำแล้วเราก็มาดูบรรยากาศยามเย็นที่แคมป์ของเรากันดีกว่าครับ
ด้วยเนื้อ
ส้มตำอย่างเยอะ เราสั่งมากี่อย่างนะ4 อย่าง
ใช่
ให้ present หน่อยมีอะไรบ้าง
เปิดก่อนนะนี่แต่ว่าทุกอย่างเราสั่งไม่เผ็ดนะคะสีมันก็เลยอาจจะดูจืด อันนี้คือลาบหมู
หอมเลยเปิดมาหอมเลย
สีอาจจะดูไม่แซ่บแต่ว่าเราเชื่อว่าแซ่บเพราะกลิ่นดี นี่
ตำไทย
ตำไทย
จริงๆสั่งตำข้าวโพดแต่อย่างว่าวันนี้วันหยุดเนาะ
ใช่ข้าวโพดมันหมด
ข้าวโพดแบบว่าหยุดด้วย ท้ายหน้าตาดีมากอันนี้
ก็ ของอ้วนยำหมูยอ ไว้ทางนี้มั่งไหม
ได้มา
ไว้ทางนี้ก่อนจะได้สวยๆนี่
ทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4แล้วก็บวกกับเมื่อกี้ที่เรากินที่ร้านเขาอีก2 อย่าง
อืม
5 6ทั้งหมด6 อย่าง เราหมดไปแค่380
ถูกมากเพราะว่าอย่างส้มตำหนูเห็นราคาแค่40 บาท เขาขายแค่40 บาท
ขายเหมือนร้านทั่วไปไม่ช้าเลยคาเฟ่นะ
ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ข้าวมื้อเย็นให้เพื่อนๆดูดีกว่านะ
อือหือเดือดปุด
คราวนี้จะมาพูดถึงกฎระเบียบการเข้าพักที่ DIN Family Camp กันบ้างนะครับ ที่นี่อัตราค่าบริการอยู่ที่ 250 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ เด็กต่ำกว่า 10 ขวบเข้าฟรีนะครับ แล้วก็โซนกลางเต็นท์เนี่ยมีริมน้ำนะครับ ทั้งเป็นลานหินและลานดินปกติ แล้วก็มีด้านบนเป็นลานหญ้าเขียวๆขจีนุ่มๆ ก็มีนะฮะ สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ มีไฟฟ้าทำอาหารได้ แล้วก็ที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีครบทุกเครือข่ายครับอ๋อและที่นี่มีอีกลานนะครับ เป็นลานจุดจอด car camp ก็มี เยี่ยมไปเลยนะฮะ วันนี้ก็มีเรื่องอีกแล้วนะฮะ เต็นท์ Sabbatical เนี่ยจะมี inner อยู่ 2 ไซส์นะไซส์ 5P กับ 2P จริงๆตั้งใจจะนอนตัว inner ไซส์ใหญ่ 5P ครับ แต่ว่าพอกางแล้วเนี่ย
แล้วนะ
ไปเจอรังมดอยู่ฝั่ง 5P ก็เลยต้องใช้ inner 2P นะครับ มานอนในคืนนี้ก็อาจจะต้องแบบนอนฟิกๆกันหน่อยเนอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องทำการเก็บตัว 5P ครับ แต่มดเขาไม่มายุ่งเลยนะ เขาเดินแบบใน way ของเขาอย่างเดียวเลยครับ โชคดีไป
ห้องนอนของเราฮะ สองที่สองคนกอดกันแล้วก็ ข้างบนนี้เป็นที่ไว้อุปกรณ์ต่างๆหัวนี้
พวกชาร์จไฟอยู่บนหัวนอนนะ
ใช่
แล้วก็
ประมาณนี้
นอนได้นะ
จริงๆแล้ว
สำหรับสองท่าน
หนูว่าเรานอนกันแค่นี้ก็พอละ
โอ้แต่มันขยับไม่ค่อยได้ไง
ก็รักกันอ่ะ
<laughs>
กอด
โอเคผิด
อืม
ไอ้นี่ไปนิดหน่อย
อืม
ผิดแผนไปนิดนึงโอเค
อืม แต่ก็โอเค
แต่ก็โอเคที่ไม่ต้องย้ายเต็นท์ไง
ใช่
ไม่งั้นย้ายแค่นี้เพราะว่ามดที่พี่บอกอ่ะ เขาไม่เดินนอกเส้นทางเลย
อืม
เขาอยู่ในขอบที่ของเขา
อืม
เราแค่ขยับออกมาก็คือจบแต่เขาอาจจะขึ้นเต็นท์นิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อย ตากแดดเพราะตรงเราเนี่ยเป็นที่โล่ง ตากแดดน้องก็ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวคืนนี้เราไปอาบน้ำดีกว่า
แล้วก็
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยที่นี่
อาบน้ำแล้วก็เตรียมนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่
ปิดมุ้งเพราะอะไรกลัวแมลง
ตัวแมลงครับ
โอเคคุยกันแบบนี้นะ โอเคนอนครับแล้วเดี๋ยว
เจอกันพรุ่งนี้นะ
ใช่พรุ่งนี้เจอกัน
พี่อู ข้างนอกวิวสวยมาก แบบดูดิ ผีเสื้อบินเต็มเลยอะ feel ดีอะ อีกคืนได้ไหมล่ะ
Love you more each day, every smile that you give away. Wanna hold you in the light, keep you close through the night. Heart beats when I see you, dreaming of a life that's true. Hand in hand we face the world, just you and I, my girl. With you forever, that's my song. In your arms is where I belong.
Laughing, dancing all night long. With you forever, love is strong. Whisper the words, never let go. In your eyes I see the glow. Through every high and every low, by your side this love will grow. Every moment feels so right. With you, everything's so bright. Wanna be a shining star. Together, we've come so far. With you forever, that's my song. In your arms is where I belong. Laughing, dancing all night long. With you forever, love is strong. Love is strong. Whisper the words, never let go. In your arms is where I belong. Laughing, dancing all night long. With you forever, love is strong. With you forever, that's my song. In your arms is where I belong. Belong. Laughing, dancing all night long. With you forever.
บรรยากาศดี
อืม เช้านี้ตื่นมาบรรยากาศดีมาก โอ้แค่เดินไปเอาของที่รถนะเธอ ไม่ถึงรถสักทีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันน่ามองไปหมดก็เลยเดินถ่ายตรงนู้นตรงนี้ผีเสื้อเต็ม
เหมือนกันเหมือนกัน โดนสกัด
อืม
โดนสกัดด้วย น้องนก
ใช่
<laughs>
ทุกคนจะได้ยิน sound ธรรมชาติที่ดังอยู่ตลอดเวลา
ใช่
sound ดีมาก
จับด้านนี้ดีกว่าถูกเลย คราวนี้มาดูห้องน้ำของลานกันบ้างนะครับ ในจุดที่เราอยู่นี้ก็คือห้องน้ำแยกชายหญิงเนาะแล้วก็จะมีหนึ่งห้องที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ แต่วันที่เรามาเนี่ยรู้สึกเครื่องทำน้ำอุ่นใช้การไม่ได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าร้อนเนอะบางคนอาจจะไม่จำเป็นเนี่ยที่จะต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวหวานจะพาเพื่อนๆมารีวิวลานกันนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยพี่อู๋ก็เตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะ หวานก็จะมาทำหน้าที่รีวิวลานแทนพี่อู๋แล้วกันเนาะจากจุดที่เราอยู่นะคะ ด้านหลังนี้ก็คือ เต็นท์ของหวานนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะ ก็คือมีทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะ หวานอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งหวานเนี่ยก็อยู่ติดกับนี่เลยแม่น้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งแม่น้ำเนี่ยน่าจะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะแนะนำให้เล่นริมๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่างจุดที่เขาจะมีให้เล่นเนี่ย อย่างพวกชิงช้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ริมๆแบบนี้เห็นไหม เขียวชุ่มฉ่ำสุดๆ หวานชอบที่เขาปลูกต้นไม้ที่ออกดอกสีม่วงอันนี้มากเลยอะหวานไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรมีใครรู้บ้างคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ อยากรู้ว่ามันคือต้นอะไรหวานชอบมาก น่ารักมาก เห็นไหมทุกคน ลานกว้างมาก อ๋อ แล้วก็นอกจากโซนที่ติดริมน้ำแล้วเนี่ย ก็ยังมีโซนด้านบนอีกนะคะ เนี่ย ใครแบบมาแล้วแบบว่าไม่ทันริมน้ำหรือว่าอยากกางด้านบนก็ได้นะ เพราะว่าอย่างโซนด้านบนเนี่ยก็จะติดกับห้องน้ำไงทุกคนก็จะไม่ต้องเดินไกล แล้วก็ในเรื่องของการจัดการดูแลร้านก็ถือว่าเขาทำได้โอเคเลยนะคะ เพราะว่าอย่างห้องน้ำเนี่ยก็ถือว่าสะอาดนะ แล้วก็ลานเนี่ยที่เราเดินเดินเนี่ยก็ไม่ได้เจอแบบว่าขยะเยอะนะ มันจะมีตรงที่หวานกลางเลยอะคือหวานอะคิดว่าเราอะน่าจะมาต่อจากคนที่เขาเพิ่งออก แล้วก็เลยยังไม่ผ่านการเก็บดูแลอะไรเงี้ยพอดีแล้วก็ด้วยความที่หวานอะมาหลังช่วงสงกรานต์หมายถึงว่ายังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าเป็นวันท้ายๆแล้วอย่างหวานมาเนี่ยประมาณวันที่16ซึ่งก็คนอาจจะเพิ่งกลับไปอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมีในส่วนของแบบเศษขยะอยู่บ้าง แต่ว่าจุดอื่นๆที่เดินอะหวานก็ไม่เห็นนะพื้นอะไรเงี้ยสะอาดเลย มันจะมีแค่ตรงที่หวานอยู่นั่นแหละ <laughs> โดยรวมโอเคค่ะ
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but
เก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ พาทุกคน ลงน้ำกันดีกว่า น้ำที่นี่มีทั้งปีนะเพราะว่าเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนแก่งกระจานเลย แล้วก็ช่วงกลางคืนบางทีเขาก็จะหยุดน้ำแต่ช่วงนี้ ปล่อยทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ วู้ ลอยเนี่ย นี่ไม่ได้เดินนะ มันลอย <laughs> น้ำมันแรงแต่ว่าที่เรากางตรงเนี้ย เราสามารถเล่นได้นะ ผู้ใหญ่นะ แต่ยังไงเด็กก็ต้อง สวมชุดชูชีพนะ เพราะเนี่ยเดินไม่ไปเลยนะเนี่ยผมเดินย้อนน้ำเนี่ย ไม่ไปเลยอะ แรงเดินย้อนน้ำอ่ะจริงๆ เดินไม่ไปเลย แต่ถ้าปล่อยตัวลอยอ่ะ โอ้โห นู่นอ่ะ ไปโผล่ไปขอบของลานอ่ะ วิธีที่ผมเห็นเขาเล่นกันก็คือใส่ชูชีพ แล้วเขาก็โดดตุ้มตรงมุมนู้น แล้วก็ไหลไปสุดลานแล้วก็ขึ้นตรงสุดลานแล้วก็มาตุ้ม <laughs> ไปตรงนู้น แค่นั้นแหละ ประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม EP นี้ของพวกเราจนจบ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
She got a family of her own. It's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out.